อยากซื้อเหรียญคริปโตแต่กังวลเรื่องความผันผวน กองนี้มีคำตอบค่ะ ในช่วงนี้เราจะเห็นว่าคนรุ่นใหม่นะคะ ให้ความสำคัญกับเรื่องการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีมากเลยนะคะ การเติบโตของสินทรัพย์ดิจิทัลต้องเรียกว่ามีการเติบโตอย่างรวดเร็วเลย เพราะว่า มีการสร้างผลตอบแทนที่สูงมากๆ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความผันผวนนะคะ ทำให้นักลงทุนส่วนหนึ่งที่อยากจะเข้าไปลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยมีความกังวล ในขณะเดียวกันก็อยากจะแสวงหาผลตอบแทนเรื่องการลงทุน วันนี้เรามีคำตอบให้สำหรับนักลงทุนที่คิดว่าอยากจะหาโอกาสเรื่องการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและรวมไปถึงธุรกิจบล็อกเชนซึ่งเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ และทางเรื่องของการลงทุนก็คือเป็นการลงทุนผ่านมืออาชีพค่ะ ซึ่งทำให้ตอบโจทย์นักลงทุนที่อยากหาโอกาสเข้าไปลงทุน แต่ต้องการ ดูแลเรื่องของความเสี่ยง แล้วก็มีผู้จัดการกองทุนมืออาชีพมาลงทุนให้ กองทุนที่เรามานำเสนอในวันนี้นะคะ ชื่อกองทุน Asset Plus DigiBlock ค่ะ เป็นกองทุนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ทำด้านสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ และทำธุรกิจทางด้านเทคโนโลยีบล็อกเชนค่ะ ซึ่งเปิดเสนอขายพร้อมกัน สาม กองทุนเลยนะคะ ก็คือเป็นกองทุนรวม เป็นกอง ไอ เอส เอส เอฟ แล้วก็เป็นกอง อาร์ เอ็ม เอฟ ค่ะ เราจะมาพูดถึงจุดเด่นของกองทุนกันนะคะ อันดับแรกก็คือเป็นเรื่องของการกระจายความเสี่ยงค่ะ เพราะว่าเป็นการถือลงทุนใน อี ที เอฟ ซึ่งสามารถถือครองได้มากกว่า หนึ่ง สินทรัพย์นะคะ นึกถึงสภาพที่เราเข้าไปลงทุนใน บิตคอยน์ ตัวเดียวก็จะเป็นความเสี่ยงอย่างเดียวที่กระจุกตัวค่ะ แต่การลงทุนที่เป็นกองทุน อี ที เอฟ ก็จะมีการลงทุนในหลายๆสินทรัพย์นะคะ อันที่สองก็คือจะได้ประโยชน์จากการเติบโตของสกุลเงินดิจิทัลนะคะ เมื่อความต้องการถือครองดิจิทัลมากขึ้น ทำให้มูลค่าบริษัทและความต้องการเทคโนโลยีบล็อกเชนก็จะสูงขึ้น ดังนั้นก็จะเป็นโอกาสของการเติบโตของราคาหุ้นที่จะล้อไปกับราคาสกุลเงินดิจิทัลค่ะ เรื่องที่สามก็คือมีความง่ายและสะดวกกว่าการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลโดยตรงนะคะ เพราะว่าเราสามารถซื้อขายหน่วยลงทุน อี ที เอฟ ได้เลยนะคะ และเราก็ไม่ต้องเก็บในรูปแบบของ Digital Wallet นะคะ ซึ่งการเก็บใน Digital Wallet นี่อาจจะมีความเสี่ยงที่จะสูญหายไปได้นะคะ อันสุดท้ายก็คือกองทุน Digital Asset และ Blockchain เนี่ยจะถูกกำกับโดยรัฐบาลนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะลดความเสี่ยงเรื่องฉ้อโกง การปั่นราคาหรือการใช้ Fake News ค่ะ สำหรับนักลงทุนที่มีความคุ้นเคยกับการเทรดเหรียญดิจิทัลนะคะ ก็จะทราบอยู่แล้วนะคะว่าในบ้านเราเนี่ยมีแพลตฟอร์มในการที่จะซื้อขายเหรียญดิจิทัลอยู่หลายๆแห่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนิดนึงนะคะว่าในประเทศไทย มีที่ไหนกันบ้างนะคะ ที่แรกก็คือ Bitkub ค่ะ อันที่สองก็คือ Satang นะคะ อันที่สามก็คือ Zipmex นะคะ อันที่สี่ก็คือ Upbit อันที่ห้าก็คือ ซี ดอท คอม จะเห็นได้ว่าทั้ง ห้า แพลตฟอร์มนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่คนไทยนิยมที่จะทำการซื้อขาย แพลตฟอร์มเมืองนอกที่เรารู้จักกันก็จะเป็นแพลตฟอร์มของ Binance นะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ดังระดับโลกนะคะ ซึ่งในส่วนของการซื้อขายผ่านแพลตฟอร์ม Binance อย่างที่เราทราบกันดีก็คือทางกลต.บ้านเราก็ไม่ได้อนุญาตให้มีการทำการซื้อขายในประเทศไทยนะคะ ดังนั้นในเรื่องความเสี่ยงของการกำกับดูแลในแพลตฟอร์มที่ไม่ได้รับอนุญาตก็จะเป็นความเสี่ยงอันหนึ่งสำหรับคนที่เข้าไปเทรดเหรียญเองนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะไปเทรดผ่านแพลตฟอร์มของต่างประเทศนะคะ การลงทุนของ Asset Plus ในครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของเมืองไทยเลยนะคะ ที่เอาการลงทุนที่เป็นระดับที่เรียกว่า Pure Play นะคะ ซึ่งเป็นเป็นการลงทุนในสินทรัพย์ที่เกี่ยวข้องกับ Digital Asset โดยตรง และก็ธุรกิจ Blockchain โดยตรงเข้ามาอยู่ในพอร์ตการลงทุนค่ะ ดังนั้นสัดส่วนการลงทุนของกองทุนก็จะแบ่งเป็น สอง ส่วนนะคะ ส่วนหลักก็คือจะลงใน อี ที เอฟ ของ VanEck Digital Transformation อี ที เอฟ ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะลงตรงในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี Blockchain และ Digital Asset นะคะ ซึ่งเป็นการเลือกลงลงทุนรายตัวโดย Fund Manager ในทีมงานของ Asset Plus เองนะคะ ตัวอย่างบริษัทที่คาดว่าจะลงทุนก็จะเป็น Coinbase Marathon Digital Holding MicroStrategy Silvergate Block Nvidia Northern Data นะคะ ค่ะ การลงทุนของ VanEck Digital Transformation อี ที เอฟ นี้นะคะ เรียกว่ามีการลงทุนในหลาย ๆ ธุรกิจเลยที่เกี่ยวข้องกับ Digital Asset และ Blockchain ค่ะ เราจะแบ่งเป็นรายละเอียดของธุรกิจต่าง ๆ ดังนี้นะคะ ก็คือมีเรื่องของ Payment Gateway ก็คือบริษัทที่ให้บริการชำระเงินบนเว็บบนแพลตฟอร์มการซื้อขาย รวมถึงร้านค้าแบบดั้งเดิม ด้วยการใช้สินทรัพย์ Digital Asset นะคะ ตัวอย่างก็คือบริษัท Block นะคะ เดิมชื่อบริษัท Square แล้วก็ Greenbox พี โอ เอส นะคะ เราจะเห็นได้ว่าบริษัทร้านค้าแบบแบบดั้งเดิมตอนนี้ก็เริ่มที่จะหันมารับเหรียญดิจิทัลในการแลกเปลี่ยนแล้วนะคะ ดังนั้นบริษัทเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่ในการเข้าไปเสนอบริการให้กับทั้งร้านค้าที่เป็นรูปแบบใหม่ แล้วก็ร้านค้าแบบดั้งเดิม ที่จะใช้เหรียญ digital currency ในการชำระราคาค่ะ ต่อไปก็คือทางฮาร์ดแวร์คือคือบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนอุปกรณ์สำหรับขุดหรือจัดเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะเช่นบริษัทเซมิคอนดักเตอร์ ตัวอย่างบริษัทก็คือบริษัท Canaan นะคะ บริษัท eBank นะคะ ส่วนที่ สาม เป็น Crypto Miner นะคะ ก็คือบริษัทที่ทำหน้าที่ประมวลผลธุรกรรมระหว่างผู้ใช้บัญชีแบบกระจายศูนย์ หรือว่าเป็นนักขุดนะคะ ตัวอย่างบริษัทได้แก่ Marathon Riot Blockchain Bitfarm นะคะ อันที่ สี่ นี้พวกเราน่าจะคุ้นเคยดีก็คือเป็นศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะ ตัวอย่างก็คือ Coinbase Voyager Digital นะคะ อันที่ ห้า ก็คือเป็นบริษัทที่ถือเหรียญแล้วก็เทรดเหรียญนะคะ ตัวอย่างของบริษัทนี้ก็คือบริษัท MicroStrategy แล้วก็ CoinShares ค่ะ ถัดไปเป็นเรื่องของบริษัทที่ทำเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ แล้วก็บริการที่เกี่ยวข้องนะคะ บริษัทนี้ตัวอย่างก็คือ Northern Data นะคะ ก็เป็นบริษัทที่อำนวยสร้างระบบที่จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ให้บริการเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับใกล้เคียงกับการลงทุนที่พวกเราลงทุนอยู่ ก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับธนาคาร แล้วก็การบริหารทรัพย์สินต่างๆนะคะ ซึ่งบริษัทนี้ก็จะเชื่อมโยงระบบการเงินแบบดั้งเดิมเข้าสู่ระบบการเงินแบบใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการชำระเงิน การเก็บรักษาทรัพย์สินนะคะ ตัวอย่างบริษัทได้แก่บริษัท Silvergate บี ซี Technology Group นะคะ ซึ่งบริษัทเหล่านี้บางส่วนก็จะทำหน้าที่เป็นโบรกเกอร์ บางส่วนก็ทำหน้าที่เป็นแบงก์ค่ะ ค่ะ เราก็จะขอสรุปจุดเด่น สาม เรื่องของกอง อี ที เอฟ กองนี้นะคะ เรื่องแรกก็คือเป็น Pure Play Company นะคะ เพราะธุรกิจที่เขาไปลงทุนก็เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลเกินกว่าร้อยละห้าสิบ หรือว่ามีศักยภาพที่จะสร้างรายได้ที่เกี่ยวข้องกับ Digital Asset มากกว่าร้อยละห้าสิบ เพราะฉะนั้นก็จะมีความชัดเจนนะคะว่าการได้มาของรายได้บริษัทเหล่านี้ต้องเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ ข้อ สอง ก็คือไม่มีความเกี่ยวข้องกับคริปโตเคอเรนซีโดยตรงนะคะ แต่เป็นการเกี่ยวข้องกับทางอ้อม เพราะว่าเป็นผู้ให้บริการ เป็นบริษัทต่างๆที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ มีความหลากหลายของเอ่อธุรกิจที่เข้าไปลงทุนนะคะ ทำให้การลงทุนของกองทุนก็มีการกระจายการลงทุนได้มากกว่าที่เราจะเข้าไปลงทุนตรงเองนะคะ ซึ่งเราจะต้องมีการเลือกการลงทุน แล้วก็อาจจะมีข้อจำกัดในการที่เข้าไปลงทุนได้แค่บางประเภทที่เราเข้าถึงได้นะคะ สัดส่วนของการลงทุนเมื่อแยกตามประเภทธุรกิจแล้วนะคะ เราจะดูตามนี้นะคะ อันดับแรกก็คือ Miner สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ Exchange สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Banking สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Hardware สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ Payment Gateway เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Software and Service เก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ Holding and Trading หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเรามองในแง่ประเทศที่กองทุนเข้าไปลงทุนนะคะ ก็ หลักใหญ่ๆที่เข้าไปลงทุนก็จะอยู่ในอเมริกาเป็นหลักนะคะ แล้วก็อันดับสองก็จะเป็นแคนาดา อันดับสามก็เป็นออสเตรเลียค่ะ เรามาดู สิบ อันดับแรกที่กองทุนเข้าไปลงทุนนะคะ ว่าลงทุนในบริษัทไหนบ้างนะคะ หนึ่ง ก็คือ Coinbase Global แปดจุดห้าแปด Block Incorporated แปดจุดหนึ่งห้า Silvergate Capital เจ็ดจุดห้าเก้า MicroStrategy หกจุดสามหก Marathon Digital Holdings ห้าจุดเจ็ดห้า Riot Blockchain ห้าจุดสองเก้า Iris Energy สี่จุดแปดสอง Northern Data สี่จุดสามเจ็ด Hive Blockchain Technology สี่จุดสามหนึ่ง Bitfarm สี่จุดสามศูนย์ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นรายชื่อ สิบ อันดับที่กองทุนเข้าไปลงทุนณวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกสี่ ค่ะสำหรับกองทุน VanEck Digital Transformation กองนี้นะคะ เป็นกองที่จัดตั้งขึ้นมาในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ผลตอบแทนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ากองทุนจะมีผลตอบแทนที่ติดลบมากเลยนะคะ ตั้งแต่วันจัดตั้ง เหตุผลหนึ่งก็คือเอ่อเป็นเรื่องของราคาที่ลดลงของ Bitcoin ค่ะ ราคาของกองทุนจะค่อนข้างไปในทิศทางเดียวกับการเคลื่อนไหวของราคา Bitcoin นะคะ เพราะว่าการลงทุนของกองทุนเชื่อมโยงกับสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะ ทีนี้เรามาดูผลตอบแทนของกองทุนนะวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ อย่างที่เราทราบนะคะว่ากองทุนตั้งมาเมื่อเดือนเมษาปีที่แล้วนะคะ ผลตอบแทน หนึ่ง เดือนย้อนหลังลบ สามสิบจุดสองห้า ค่ะ สาม เดือนลบ สิบเอ็ดจุดสี่เก้า นะคะตั้งแต่จัดตั้งวันที่ สิบสอง เดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ กองทุนทำผลงานได้ลบ สี่สิบสองจุดเจ็ดสี่ ค่ะ เราก็จะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่ากองทุนก็จะติดลบค่อนข้างรุนแรงนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาเหตุผลหนึ่งก็คือเอ่อราคาของสินทรัพย์ดิจิทัลโดยเฉพาะ Bitcoin ซึ่งเป็นสินทรัพย์หลักเนี่ยได้มีราคาตกลงมาจากระดับสูงสุดที่ หกหมื่นเก้าพัน จนในปัจจุบันเนี่ยก็คืออยู่เทรดอยู่ในระดับราคาที่ประมาณ สี่หมื่น ต้นๆนะคะ กองนี้เพิ่งมาเปิดเสนอขายในเมืองไทยนะคะ พร้อมกัน สาม กองเลยค่ะ ก็คือกอง Asset Plus Digital Block นะคะ Asset Plus Digital Block เอส เอส เอฟ Asset Plus Digital Block อาร์ เอ็ม เอฟ นะคะ ไอ พี โอ สิบแปด ถึง ยี่สิบหก มกราคมนี้ พร้อมกันทั้ง สาม กองค่ะ ค่าธรรมเนียมการขายของกองทุนอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่าธรรมเนียมการจัดการอยู่ที่ หนึ่งจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ นักลงทุนที่สนใจกองทุนในรูปแบบใหม่ที่เปิดโอกาสในเรื่องของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลและธุรกิจบล็อกเชน ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะที่จะได้เริ่มลงทุนในกองนี้ค่ะ นักลงทุนที่สนใจการลงทุนก็สามารถที่ติดต่อเรามาได้นะคะ แอดไลน์ที่ แอท Wealth Republic ค่ะ เรายินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อให้ได้ศึกษาการลงทุนเพิ่มเติมก่อนการตัดสินใจลงทุนค่ะ